กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราเกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงก็จะมารีวิวอัปเดตหนึ่งในอีเวนต์กิจกรรมสุดคุ้มใหม่ล่าสุดที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันนี้ผมกับอีเวนต์ Secret Society เรียกได้ว่าอีเวนต์ตัวนี้ผมโคตรคุ้ม อันนี้คือออกมาจากปากพี่ลิงว่าโคตรคุ้มนั่นก็คือโคตรของโคตรคุ้มเลยผมเพราะของรางวัลหลักในคราวนี้เนี่ยก็จะเป็นปืน krm สองหกสอง Lava หนึ่งใน skin ปืนซอมบี้ในตำนานตั้งแต่เกมเปิดในยุคแรกๆเลย ซึ่งในส่วนของกิจกรรมตัวนี้ผมหลายคนแล้วก็อาจจะยังสงสัยอยู่ว่าแล้วตกลงกิจกรรมตัวนี้ต้องทำยังไง เพื่อให้ปลดล็อกปืน เค อาร์ เอ็ม ได้ผมพี่ลิงก็จะมารีวิวอธิบายแบบละเอียดในถึงขั้นตอนการทำกิจกรรมตัวนี้กันนะ โดยสำหรับหลักๆในการทำกิจกรรมตัวนี้ผมมันจะมีแยกเป็นหลักๆอยู่ทั้งหมดสองส่วน ก็มาเริ่มกับส่วนแรกเลยผม อันดับแรกครับผมเพื่อนๆเนี่ยจำเป็นจะต้องทำการสร้างทีมก่อนอ่าหรือจะเข้าไปร่วมทีมกับคนอื่นก็ได้เหมือนกันผมซึ่งการที่เราจะสร้างทีมได้เพื่อนๆเนี่ยจะต้องเติมเงินเป็นวงเงินขั้นต่ำก่อนอ่าโดยในส่วนของวงเงินขั้นต่ำสุดครับผมก็จะอยู่ที่ สามสิบห้า บาทก็คือ แปดสิบ point ก็จะเป็นการปลดล็อกการสร้างทีมนั่นเองเนาะ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเติมคุ้มๆแล้วก็ได้โบนัสมาด้วยผมก็แนะนำเลยกับเว็บ Official ของ garena ผมกับเว็บเติมเกม ดอท คอม อันนี้เนี่ยก็จะมีวงเงินขั้นต่ำลดลงมาหน่อยก็จะเหลืออยู่เพียงแค่ ยี่สิบ บาทเท่านั้น แล้วก็มีช่องทางการเติมค่อนข้างหลายช่องทางเลยผมก็เอาที่เพื่อนๆผมสะดวกในการเติมช่องทางไหนก็สามารถจัดกันได้ตามความเหมาะสมของแต่ละคนเลยนะอ่าปุ๊บตัดฉากมาอีกทีนึงผมอันนี้พี่ลิงเติมวงเงินขั้นต่ำเรียบร้อยแล้วผม สามสิบห้า บาทอ่าก็จะปลดล็อกในส่วนของการสร้างพื้นฐานโดยสำหรับคนที่ปลดล็อกได้แล้ว ก็เวลาเรากดสร้างทีมขึ้นมาผมมันจะขึ้นในส่วนของตัวโค้ดอ่าย้ำก่อนว่าสำหรับคนที่เติมวงเงินขั้นต่ำไปแล้วผมก็คือขั้นต่ำที่สุด หนึ่ง ดอลลาร์อ่าสามสิบห้า บาท เวลากดสร้างทีมไปมันจะมีในส่วนของตัวโค้ดของผู้เล่น แล้วก็เริ่มต้นการเข้าทีมนั่นเองนะก็จะได้ในส่วนของรหัสของเพื่อนๆมา ซึ่งรหัสตัวนี้แหละก็คือรหัสที่เราเนี่ยจะเอาไปเพื่อนกรอกมาร่วมในทีมของเรานั่นเอง โดยการที่เราเนี่ยจะปลดล็อกตัว เค เอ็ม สองหกสอง lava ได้ผมเราต้องหาเพื่อนร่วมทีมมาอีกสี่คนให้ครบทั้งหมด ห้า คน ซึ่งอันนี้ผมต้องบอกก่อนว่าเพื่อนร่วมทีมอีกสี่คนของเราเนี่ยจำเป็นจะต้องเติมเงินวงเงินขั้นต่ำ สามสิบห้า บาทเหมือนกันหรือก็คือ หนึ่ง ดอลลาร์ถึงจะสามารถที่จะเข้ามาในทีมของเราได้ผมถ้าเกิดว่าทุกคนทั้งห้าคนนี้อาจเติมวงเงินครบขั้นต่ำก็จะปลดล็อกในส่วนของตัวปืน เค อาร์ เอ็ม ไปโดยอัตโนมัตินั่นเองนะวิธีการดูผมถ้าเกิดว่าใครที่กรอกโค้ดไปแล้วเนี่ยตรงคำขอเข้าทีมเนี่ยมันจะมีการแจ้งเตือนอยู่ว่าเอ๊ะตอนนี้เนี่ยมีสมาชิกขอเข้าทีมมาหรือเปล่าผมซึ่งถ้าเกิดว่าคนไหนที่เขา เติมเรียบร้อยแล้วอ่ะมันก็จะมีสัญลักษณ์ว่าโอเคคนนี้เติมเงินวงขั้นต่ำมาแล้วใครยังไม่เติมที่เป็นสายฟรีผมมันก็จะแจ้งเตือนว่ายังไม่เติมซึ่งส่วนใหญ่เขาก็จะเรียกคนที่เติมแล้วเข้าทีมมากกว่านะเพราะฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าเกิดว่าใครจะเอา เค เอ็ม ครับผมเติมไปเถอะสามสิบห้าบาทแล้วก็หาทีมทุกคนที่เติมครบกันหมดเนี่ยบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่านะในส่วนของตำนาน skin เค เอ็ม ครับผมสำหรับผู้เล่นมือใหม่อาจจะยังไม่รู้ว่าผม skin นี้เนี่ยเป็น skin ในยุคบุกเบิกของตัวเกมตั้งแต่เกมเปิดในปีแรกๆเลยผมเป็น skin อยู่ในโหมดซอมบี้ครับผมเป็นปืนลาวา ความสวยงามครับผมเรียกได้ว่าถึงแม้ว่าจะผ่านกาลเวลามาไม่รู้กี่ซีซั่นก็ยังเป็นปืนสวยงามและที่สำคัญเป็นปืนโกงประจำโหมด เอ็ม พี แล้วก็โหมด บี อาร์ ด้วยผมก็คือใช้ได้ทั้งสองโหมดเลยสำหรับคนที่เป็นผู้เล่นครับผมแบบเก๋าๆหน่อยเขาก็จะรู้ว่าไอ้ปืนนี้แม่งมาเล็งชิบหายเลย <laughs> ในเรื่องการใช้งานก็แน่นอนว่า skin สวยและที่สำคัญสมัยก่อนราคามันแพงมากครับผมถ้าพี่ลิงจะไม่ผิดกล่องนี้ที่เปิดหาน่าจะเสียไปประมาณเกือบ สองพัน กว่าบาทถึง สามพัน บาทแหละแต่ตอนเนี้ย ตัวเกมก็ผมเขามาให้แบบราคาโคตรถูกอ่ะก็คือ สามสิบห้า บาทรวมกับการร่วมหาทีมมาอีกให้ครบห้าคนผมก็จะได้ในส่วนของตัวปืนไปโดยอัตโนมัติเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะถามว่ากิจกรรมตัวนี้คุ้มไหมบอกเลยว่าแม่งโคตรคุ้มอ่ะคุ้มมากๆเลยผมแล้วก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยผมถ้าเกิดว่าในช่วงของการทำกิจกรรมตัวนี้ผมใครที่เติม ซี พี เพิ่มขึ้นไปอีกผมตามขั้นบันไดก็คือ แปดสิบ ซี พี สองร้อยสี่สิบ ซี พี สี่ร้อย ซี พี แปดร้อย ซี พี แล้วก็ หนึ่งพันสองร้อย ซี พี เนี่ยก็จะรับในส่วนของตัวคูปองต่างๆอย่างเช่นคูปอง Silver คูปองอ่าบรอนซ์แล้วก็คูปองโกแล้วก็คูปองหนึ่ง ซี พี ม่วงเป็นหลักก็ถือว่าเป็นของแถมเล็กๆน้อยๆนะซึ่งมูลค่าของคูปองเนี่ยมันก็คุ้มค่าอยู่แล้วผมมากกว่าตามจำนวน ซี พี ที่เราเติมเข้าไปด้วยซ้ำก็เรียกได้ว่าเติมเอาปืนแต่ใครอยากได้ของแถมก็เติมเพิ่มกันได้นะ อ่าโดยต้องย้ำอีกครั้งนึงว่าในส่วนของของรางวัลหลัก เค เอ็ม เนี่ยก็เติมเพียงแค่สามสิบห้าบาทก็ได้เลยผมแต่ต้องหาทีมให้ครบห้าด้วยเท่านั้นเองนะ โดยสำหรับเพื่อนๆคนไหนผมที่ต้องการที่จะหาทีมให้ครบห้าคนก็มีสองช่องทางแนะนำครับผมช่องทางแรกก็คือเว็บ Official หลักของเกม Garena ผม Call of Duty Mobile อันนี้เนี่ย ในเพจหลักครับผมซึ่งเป็นเพจของตัวกิจกรรมนี้เลย ก็จะมีในส่วนของตัวเพื่อนๆนะผมเขาก็จะมาแชร์ลิงก์อ่าแล้วก็แชร์โค้ดเพื่อหาทีมกันได้ครับผมก็อันนี้ก็เป็นวิธีการหาทีมแรกครับผมสังเกตว่าเนี่ยด้านขวาผมเขาจะเขียนว่าอ่าทีมจุดๆๆขาดคนอยู่ครับกี่คนนะผมอ่าก็ประมาณนี้ผมในการหาวิธีแรก หรืออีกหนึ่งช่องทางครับผมที่สามารถหาได้เหมือนกันนะผมก็คือในช่องทางกลุ่ม Facebook Call of Duty Mobile Thailand ผมซึ่งเป็นกลุ่ม Official อันนี้ก็จะมีหลายๆคนนะผมตอนนี้ก็เริ่มที่จะตั้งกระทู้ในการหาทีมกันแล้วผมเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดว่าใครอยากหาทีมแน่นอนว่าเดี๋ยวพี่ลิงก็จะแปะลิงก์เอาไว้ที่ข้างใต้ description ผมสำหรับคนที่อยากจะแบบเปิดวาร์ปหาทีมแบบเร็วๆนะมาดูในส่วนของโมเดลของตัวปืน skin นี้ดีกว่าผมก็เป็น skin ที่อยู่ในหมวดหมู่ของ Type Lava นะก็เวลาที่ทำการสังเกตนะผมนี่แล้วตัวปืนมันก็จะมีเหมือนกับแสงสีลาวาวนรอบๆตัวปืนสมัยนั้นเนี่ยคือแบบโคตรสวยครับผมแต่สมัยนี้ก็มี skin ปืนต่างๆมากขึ้นแต่โดยรวมเนี่ยก็ยังสวยอยู่ดีนะเพราะว่าเราสามารถเอาไปใส่กับพวก camo ต่างๆได้ skin พวกลาวาพวกนี้เนี่ยมันก็จะเห็นเด่นชัดขึ้นมากกว่าเดิมครับผม scope ก็เป็น scope พื้นฐานของตัว เค อาร์ เอ็ม นะ ในส่วนของบิวของตัวปืน โอ้โหเรียกว่า skin ปืนนี่เข้ากับตัวละครตัวใหม่อยู่เหมือนกันนะเนี่ยใส่แล้วทีมลาวาเหมือนกันเป๊ะๆเลยผมแดงๆดำๆอ่าโดยหลักๆของผมของการปรับแต่งของผมก็จะเป็นสายตามนี้เลยปากกระบอกเป็นตัวเพิ่มระยะ ลำกล้องปืนก็เป็นตัวเพิ่มระยะ อาร์ ที ซี ผมพันท้ายอ่าเป็นตัวไม่ติดพันท้าย perk อ่าส่วนใหญ่เขาก็จะใส่ตัว speed kill กันมาผมทำให้เวลา kill มันวิ่งเร็วขึ้นเล็กน้อย แล้วก็ตัว Razor ก็เป็นตัว เอ็ม ไอ พี เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิงผมก็เป็นเบ็ดเซ็ตมาตรฐานของปืนนี้ และก็ครับวันนี้ผมสำหรับการรีวิวอีเวนต์สุดคุ้ม โอ้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในอีเวนต์ซึ่งใครที่ยังไม่มี skin ดีๆสวยๆ แนะนำเลยว่าไม่ควรพลาดเด็ดขาดเลยนั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ
Hunter killer drone ready for deployment.
และสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้าชม ผมก็ไปแล้ว
U A V online. Friendly hunter killer drone deployed.
Enemy in sight. Enemy contact. I'm hurt. I got shot. Enemy. Contact with enemy.
U A V recon standing by. Repeat, U A V recon is standing by. Hunter killer drone on standby.
Contact with enemy. Tango down. Enemy in sight. Contact with enemy.
Hunter. Friendly hunter killer drone deployed. U A V online.
Contact. Targets in sight.
It's too close. Fight harder. We lost the lead.
Enemy in sight. Target down. Tango.
Tied for the lead.
Enemy contact. Frag out.
U A V recon standing.
Enemy down. Target down. Targets in sight.
U A V recon ready for deployment. Hunter killer drone on standby.